เคยไหมที่ใจดีจนตัวเองต้องเจ็บ เพราะความใจดี แม้จะเป็นคุณสมบัติที่งดงาม แต่ถ้าเกินพอดีก็มักย้อนกลับมาทำร้ายเราเอง ข้อ หนึ่ง มักถูกเอาเปรียบง่ายๆ ข้อ สอง ยอมเสียสละจนลืมดูแลตัวเอง ข้อ สาม ไม่กล้าปฏิเสธ จนเหนื่อยเกินจำเป็น ข้อ สี่ ถูกเข้าใจผิดว่าอ่อนแอ ทั้งที่จริงๆ แค่ไม่อยากทำร้ายใคร ข้อ ห้า มักถูกละเลย เพราะคนคิดว่าเราจะโอเคเสมอ ข้อ หก ใช้เวลาไปกับคนอื่นมากเกินไป จนไม่เหลือเวลาให้ตัวเอง ข้อ เจ็ด ไม่ได้รับการตอบแทนที่เหมาะสม และข้อ แปด สุดท้ายอาจเสียความสุขของตัวเองไป เพราะฉะนั้น คนใจดีควรรู้จักวางขอบเขตให้ตัวเองด้วยนะ อย่าลืมว่าความใจดีมีค่า แต่หัวใจก็ต้องมีเกราะป้องกันเช่นกัน และถ้าอยากฟังข้อคิดดีๆ แบบนี้อีก กดติดตามไว้ด้วยนะคะ